เอาสบายดีย่ำมาเลี้ยงพี่น้องสวัสดีย่ำมาเลี้ยงครับผมเอาเร่งแล้วเร่งแล้วคำแล้วพี่น้องคำแล้วทีมงานเฮานะครับขนของขึ้นรถบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องคำแล้วคำแล้วที่แรกว่าสิออกบ่ายโจนคำพี่น้องเอ้ยเอาอีกจักคลิปอีกจักคลิป <coughs> ขนของขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วพี่น้องกำลังสิออกโอ้แดดกันนี่เต็มคันรถเลยบาทนี่สิบล้อยาวสิบล้อใหญ่เฮานะครับขนไปพุ่นบ่บาทนี่ขนไปใส่ขั้นพุ่นบ่เออเอาไปไปคนละขั้นเนาะขั้นนี่บ่เบิดขนไปพุ่นครับพี่น้องพุ่นไปใส่รถเครื่องปั่นไฟพุ่นคำแล้วทีมงานเฮาก็เร่งรีบนะครับรัดกุมเวลาเพราะว่าสิได้ออกเดินทางย่านมันมืดมันค่ำก่อนนะครับพี่น้องไปจะได้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮาซ้อมแล้วล่ะบ่เก็บเครื่องบ่เออเอาเก็บเครื่องเตรียมมาขึ้นรถเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากันมาทุกฝ่ายทุกแผนกซ้อมสองรอบแล้วมันพี่น้องเอ้ยรอบเช้ากับรอบเที่ยงนะครับเก็บของสัตตัวบ้านเพิ่นสิเอาของขึ้นรถแล้วสิได้ออกเดินทางพี่น้องพุ่นละมืออื่นพ้อกันอยู่งานพุ่นละพี่น้องบุญแก้งกอกนะครับสองมือสองคืนเดี๋ยวเราก็สิไล่สดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับทางกลุ่มนะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็ทักหาอาจารย์หลอยเด้อเข้ามาเฟซเพจหลอย ชาแนล หรือว่า Facebook หลอยวันแมนโชว์นะครับพี่น้องครับเข้ามาพี่น้องเข้ามานะครับมาเบิ่งมาซุ่มน้ำกันนะครับงานแรกแหกหมันสองมือสองคืนบุญแข่งเรือแก้งกอกเป็นบุญประจำปีนะครับเขามาเบิ่งมาแย่งน้ำกันพี่น้องเฮาว่างานแรกสิเป็นจังไดสิสมบูรณ์แบบปานใดเวทีเครื่องเสียงเครื่องไฟทีมงานนักดนตรีเฮาสิแน่นสิเปี้ยปานใดนะครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับวันที่เศร้าหกเศร้าเจ็ดนะพี่น้องเด้อสองมือเด้อนะครับเอาฝากซื้อบัตรจองตั๋วราคาห้าสิบเก้าบาทสองมือพี่น้องนะครับตอนนี้ก็คนในกลุ่มกับท่านหลายปานใดดอกนะครับอยากให้พี่น้องเข้ามาซอยๆกันนะครับย่างกี่ไร่ก็ได้จักสองสามร้อยใบก็ยังดีนะครับบัตรราคาห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพี่น้องนะครับเนาะถือสบับมาซอยคาน้ำมูกน้ำมันทีมงานเฮานะครับเดินทางประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลตีไปประมาณแปดสิบโลจากหนึ่งพันเบาๆน้ำกันเมื่อวานเนี่ยประมาณแปดสิบโลอันนี้ขั้นนี้ก็จะเป็นรถเครื่องปั่นไฟพี่น้องขนของขึ้นแล้วเครื่องปั่นไฟนะครับเอาขนนั่นอันนั่งล้านโค้งเวทีเอามาขึ้นขั้นนี้เพราะว่าขั้นนี้แกแต่อันเครื่องปั่นไฟอันเดียวนะครับส่วนขั้นนี้ก็สิเป็นโต๊ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้สำหรับเอาไปตั้งให้พี่น้องมานั่งนะครับขั้นนี้ก็สิเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ครับพี่น้องพุ่นนะเต็มอยู่เนี่ยโต๊ะเก้าอี้ก็ตั้งแต่สามปีก่อนพุ่นละพอท่านได้ซ่อมได้เปลี่ยนอยู่เพิ่นว่านะครับก็สิได้เอาออกเดินทางไปเลยพี่น้องเอ้ยเทิงโต๊ะตั้งเก้าอี้โอ้หลายแนว คันนี้ก็สิเป็นรถเครื่องปั่นไฟ นะครับแล้วก็เป็น เอาใส่โค้งเวทีโค้งนางลานน้ำ ติดแล้วติดแล้วปลุกมันขึ้นมาขี่ สามปีแล้ว เป่าหมอกอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อัดเจลบีไม่เบิดพี่น้องนะครับ เตรียมล้อหมุนแล้วพี่น้อง จริงๆนัดกันไว้ว่าล้อหมุนบ่ายสองบ่ายสามพี่น้องเลยมาแล้วสี่ห้าโมงแล้ว นะครับมันกับบ่ทันแล้วเฮากะเอาเลื่อนเวลาไปบ่เป็นหยังเพราะว่างานเฮาวันที่เสาหก มื้อนี้ก็เสาสี่มื้ออื่นเสาห้า ไปฮอดเฮาก็สิตั้งเวที นะครับเช็คระบบเครื่องไฟ เช็คทุกระบบนะครับยามมื้อแลงเฮาก็สิมีการ ยามมื้อแลงเฮาก็สิมีการซ้อม การ เช็คซาวด์นะครับเช็คซาวด์แน่นะครับพี่น้อง เพราะว่าวันที่เสาหกเฮาก็คือแสดงจริง นะครับงานแรกแหกหมานพี่น้องนะครับเสาหกเสาเจ็ด นะครับเอาผู้ใดอยากเบิ่งอยากชมกะเข้ามานะพี่น้องเด้อบัตร ราคาห้าสิบเก้าบาทสองมือสองคืนพี่น้องเอ๋ย นะครับ คันนั้นกะ สตาร์ทแล้วพี่น้องควันอุดเทียบอยู่พุ่นอ่ะรถบ่ได้ขี่สามปีแล้วนะครับหัวเตสิได้สตาร์ทพี่น้องเอ๋ย เออ เช็คน้ำเช็คในเช็คน้ำมันเครื่องเช็คหม้อกรอง อืม แล้วก็เช็คอัดเจลบีนะครับของเหลวต่างๆ ที่เฮาจะต้องได้ดูแลรักษาเพิ่นเพราะว่า สามปีแล้ว บ่ได้ขยับเขยื้อนไปใส่จอดค่าที่อยู่นี่พี่น้อง ล่มยางนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับยางบวมยางนู่นบ่เฮาก็ได้เช็คเบิดนะครับพี่น้องก่อนออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยของทีมงาน นะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้วอีกสักครู่ล้อหมุนนะครับขนของขึ้นเบิดแล้วกะ เดินทางพุ่นละไปนอนบ้านงานพุ่นละพี่น้องทีมงานเฮากะมีเต็นท์มีหยังไปนอน กางเต็นท์กางหยังเอา นะครับ บ่ได้เอาไปแต่ออเดอร์แปดเลยล่ะพี่น้องนะครับ มันหนักหลาย เอาไปแต่ชุดอ่าสามสิบสองใบ ตู้เบสสามสิบสองใบเอาไปเบิดแต่ว่าออเดอร์แปดบ่ได้เอาไป พี่น้องเนาะ นี่นั่งลานโค้งเวทีนะครับทีมงานเขาขนมาขึ้นขั้นนี้ นะครับ ทีมนักดนตรีเขาก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วพร้อมที่จะเอาขึ้นรถคือกัน นะครับทางด้านของชุดแน่ อ่ามอนิเตอร์แน่นะครับของทีมนักดนตรีนะครับก็กำลังเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเตรียมขึ้นรถ เตรียมออกเดินทางคือกัน นะครับนักดนตรีเฮากับพร้อมนะครับนักร้องแดนเซอร์นะครับเนาะแดนเซอร์ก็จะได้ไปฮับเพิ่นอีก อืม เนี่ย เบิ่งคันนี้ก่อนพี่น้องสตาร์ทติดแล้ว เตรียมการ อันนี้ก็สิเป็นอหย่างในอยู่เทิงนี่เป็นเต็นท์เนาะเป็นเต็นท์เป็นตู้แหลกเป็นกองฟืนกองไฟ เป็นตู้ลำโพง นะครับตู้เบียดตู้ลำโพงบักยาวเลยพี่น้องรถคันนี้ คันนี้ยาวใส่ได้หลายนะครับพูด อันนี้ก็สิเป็นกองแหลกกองไฟแน่ อ่าตู้ลำโพงเอาตู้ลำโพงกลางแหลม ตู้เบสนะครับพี่น้อง นี่ตู้เบสกลางแหลมนะครับ คันนี้มีเค้นพี่น้องสำหรับยกตู้ลำโพงก็สิได้ใส่เค้น นะครับใส่เค้นยกตู้ลำโพงเพราะว่ามันหนักนะครับ คันนี้บักย่างยาวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พร้อมลุยพร้อมลุย นี่ครับรถเค้นเอาไว้ถ้ายก ตู้ลำโพงลง นะครับของหนักของหยังยกได้เบิดพี่น้องครับตัวนี้ นะครับคันบักยาวเลยพี่น้อง เตรียมออกเดินทางแล้วทีมงานวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน นะครับงานแรกแหกหมาน นะครับบุญช่วงเฮือแกงกอกหรือว่าบุญแข่งเรือนะครับพี่น้องเพื่อนกะ ถ่าทั้งพุ่นนะครับเป็นงานบุญประจำปีสองมือสองคืน นะครับเอาพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาพี่น้องห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น นะครับ อ่าส่วนหุ้นใดคันนี้ก็สิเป็นรถ สำหรับแกสัมภาระ นะครับแกเครื่องนอกเครื่องนอนแก อ่า แนวกินแนวอยากนะครับเป็นรถขั้วก็ว่าได้นะครับสำหรับหุ้นไดสี่ประตูคันนี้ นะครับก็สิเป็นรถ ขนสัมภาระ ของใส่ ชีวิตประจำวันของทีมงาน ครับ อ่า โอ้ยแดดแดดพี่น้องมานี่ อ้างรถเน่ากะติดเบิดสุกันแล้วพี่น้องเตรียมล้อหมุนอย่างเดียวบัดนี้ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เบิดสุหน่วย นะครับเนี่ยแบตเตอรี่ใหม่ๆเอี่ยมๆเลย เราเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับ ยางเยิงเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับพอบอกเดินทางพี่น้องเอ้ย อ้าวอีกจะน้อยก็สิเดินทางละพี่น้องหัวหน้าสอนนี่แหละไปนำหัวหน้าสอนนี่ละค่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวมารับเอา
เนาะ ไปเมื่อใดเฮา
มือมือเซฟ
ไปเมื่อเสียบเลยบ่
เด้อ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 
โอ้เอาเอาเอา
เดี๋ยวมารับเอา
ไปว่าสิออกไปก่อนอยู่สิได้ไปเบิ่งทีมงานเขาตั้งเวทีอยู่
อ๋อ ไปจะเกิดที่นอนอยู่เลยบ่
สิได้ไปเก็บคลิปเก็บหยังให้พี่น้องเบิ่งนำมานะอ่ะ
อ๋อ เนี่ยเจะได้ไปก่อนกันเนี่ย
โอเคโอเคครับครับครับ อ่านะครับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานเฮานะครับสอนพันแสน ทางในทีมงานแม่ครัวทีมงาน อ่าทางนี้ก็กำลังเก็บเครื่องเก็บของนะครับเตรียมอุปกรณ์ออกเดินทางเออลูกเต้าเล่าอ่อนจะไม่ยังเป็นปุ่มเป็นพ่วงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ละ
ลูกนักร้องได้ล้านคอยสิ
วงอันวงดนตรี
นักร้องว่าให้มีลูกมีผัวจักคน
วงดนตรีครอบครัวนะครับพี่น้องวงดนตรีแบบครอบครัวนะครับนี่เป็นปุ่มเป็นพ่วงมาลงมาล่างนะเต็มที่ลูกหลานนั่นเจ้าของวงหลายแห่งยังวะ ปุ่นปุ่นผู้นึงปุ่นเสือสมๆปุ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะปุ่นเนาะ งงงมาเศร้าอยู่บนเฮ็ดหยังเนาะแม่เอ้ยทั้งนั้น โอ้เตรียมเครื่องไปนอนบ่ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปจานลอยดีดีได้ผู้นี่ เออ นี่เดี๋ยวว่าติดตามไปเบิ่งบุญก่อนเด้อเออน้องน้องสาวไม่ยคูนบ่
แมน
โอ้
คือเพิ่นน่ะสาวตูนคนงาม
ไม่ยคูนเออ ไปนำกันตลอดสู้งานเนาะเออเอาไป
เอิ้นถามว่าสาวตูนคนงามเด้อ
โอ้ สาวตูนคนงามเฮ็ดหยังเนาะสาวตูนคนงามเนาะเออเฮ็ดหยังเนาะสาวตูน เตรียมเออเตรียมเครื่องสิไปนอนบ่ ไปนอนเฝ้าอยู่บนเนาะไปเป็นหยังไปเป็นแม่ครัวบ่หรือเป็นหยัง
ไป ให้น้ำก้อน
ฮะ
ให้น้ำก้อน
ไปขายน้ำก้อนน้ำก้อนนี่คือน้ำแข็งอันเดียวกันแม่นบ่โอ้ขายจังไหนน้ำก้อนเขาขายจังไหน
ทุ่งหาพัน
ถุงห้าพันบาทห้าพันบาทพุ่นน่ะ ฮะห้าพันบาทหรือห้าพันกีบ
ห้าพันเปียก
โอ้ห้าพันกีบโอ้ขายเป็นถุงเนาะน้ำก้อนเขาเนาะอันนี้ว่าง่ายๆคือว่าสาวตุนนี่ไปเป็นแผนกขายขายน้ำก้อนเนาะเออเอาเตรียมหยังแน่ล่ะคือหลายแต่ผู้เดียวมันคือหลายแต่บาทนี่
เครื่อง
ถุงเครื่องผ้าห่มผ้าหอกเออยังในเต็นท์บ่เอาไว้ไปกลางนอนเนาะ เออเอาเอาเอาเก็บเก็บมันสิบ่ทันเขาเขาสิไปก้อนซะนะ เออเอาเอาม้วนม้วนม้วน สาวตูนสาวตูนนะครับ เออ น้องสาวหลา น้องสาวหลาของ แม่ป้าเพิ่นนะครับแม่ยาคุณนี่เอื้อยเพิ่นนะครับอันนี้เป็นน้องสาวหลาเพิ่นซะเด้ เออเอา จัดไปจัดไปเฮา เป็นอื้อถึกคือโคมนะพี่น้องเอ้ยเป็นปุ่มเป็นพ่วงไปสละเออมีแต่ลูกแต่เต้าเต็มอยู่ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวออกเดินทางพ้อกันอยู่บ้านงานนะครับเดี๋ยวจวดจาดกันอยู่บนละพี่น้องเนาะไป ล้อหมุนสิบเจ็ดนาฬิกานะครับจวดจวด